สวัสดีครับ ทุกคน คิดว่ากู พูดเล่น เย่ โอเค ครับ กูไม่ได้พูดเล่น กูไม่ได้พูดโมโม และกูไม่ได้พูดเป็นประโยคที่ไม่มี ความหมายเหี้ยอะไรเลย กูพูดจริงแล้วกูจะทำจริง เพราะอะไรล่ะครับ กูจะไปยิง พวกมัน พวกขายยาเสพติด พวกที่ตำรวจไปช่วยกูจะยิงพวกตำรวจเหี้ยๆด้วยคนที่โดนจับที่ออกคลิปแล้วตำรวจทำไมไม่เอาปวสปปสมาเข้าด้วยไอ้เหี้ย และทำไมเอาแค่โทรศัพท์ที่เดียวโทรศัพท์เครื่องเดียวแค่นั้นเอาไปถ่ายไอ้เหี้ยเย็ดเข้สัตว์ตำรวจนี่เหี้ยจริงๆ กู จะยิง กูทำจริงแล้วกูจะยิงจริงกูบอกให้แค่ ควาย พวกมึงคิดว่ากูไม่ทำเหรอกูทำ ตำรวจจับมาคนที่โดนจับเป็น คนที่ขายยาเสพติดรายใหญ่ประเทศไทยทำไมไม่ออกข่าวเยอะวะ แค่ให้ดูแค่2,600,000 เม็ดเองไอ้เหี้ยจับไปตั้งกี่ล้านอะ จับไปตั้งกี่ล้านไอ้สัตว์ ให้ตำรวจแค่ทำให้เรารู้ว่าแค่จับได้แค่นี้ มึงจะกินโรตีหรือเปล่ามึงจะกินมาโรตีเหี้ยควาย สัตว์ ตำรวจทำอะไรเหี้ยอะไรตำรวจทำเหี้ยอะไรล่ะ ตำรวจทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยครับ ทำได้แต่แดกเงินของประชาชน ตำรวจอย่างนี้ควรที่ต้องตายตั้งนานแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่มันออกมาพูดว่ากูด่าตำรวจเฉยๆควายเย็ดเม่งไอ้เหี้ย มึงนี่ มึง กลัวตำรวจ มึงอยู่ในประเทศไทย แล้วมึงอยู่ที่กรุงเทพ กูไม่กลัวกูเป็นลูกผู้ชายตัวจริงไอ้ควายเอ้ย ถึงกูออกมาพูดไง มีออกหมายจับหรืออะไรก็กูไม่สนใจเหี้ยอะไรเลยกูไม่สนใจเหี้ยอะไรเลย เพราะอะไรมึงฟังกูดิมึงออกมาพูดว่ากูแค่อ้าปากเสียเวลาสัตว์ กูรำคาญกูเหนื่อยกับการทำงานของตำรวจไทยเหี้ย กูเหนื่อยกับการทำงานของตำรวจไทยจริงๆตำรวจไทยทำเหี้ยอะไร ดูไอ้เหี้ยคนแรกที่แดกเงินกูไปไอ้แบนริซิ่งไอ้เหี้ยนี่ขายรถกูขายรถให้กูที่ไม่มีเอกสารไม่มีอะไรเลยไอ้สัตว์ พอกูไปทวงมัน กูไปทวงมันว่าเอานี่กูมาคืนไอ้เหี้ยนี่มันทำอะไรวะ ไอ้เหี้ยนี่ชวนกูไปขายยากับมัน มันบอกว่ามันมี ร้านใหญ่ขายยาได้เงินดีแดกเงินดีไอ้สัตว์นี่มาซื้อแลมโบกินี่ไปเอาเงิน6 ล้านมาจากไหนวะไอ้เหี้ยมึงออกมาตอบดิไอ้สัตว์ กูเนี่ยตัวจริงแล้วกูจะทำจริงนะกูจะบอกให้ควายเอ้ย มันคิดว่ากูเป็นตัวปลอมหรืออะไรเนี่ยสัตว์ ตอนที่กูไปหามึงเนี่ย ตอนที่มึงพากูไปเที่ยวไปบุรีรัมย์มึงจำได้ไหมสัตว์ไอ้หัวทองเข้ามาฟังดิสัตว์ แล้วตอนที่มึงอะบอกกูว่าขอช่วยเรื่องรถที่มึงไปชนคนตายแล้วกูเนี่ยเป็นคนช่วยไอ้เหี้ยนี่หำน้อยใกล้สัตว์มันก็รู้ไอ้เหี้ย มันก็ไม่ออกมาพูดอะไรอะ มันก็ทำให้กลุ่มมีเฮเนี่ยเด็กน้อยอะเด็กๆเนี่ยไปขายยาเสพติดกันตำรวจโคราชก็ไอ้ทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลยเหี้ยตำรวจก็แดกเงินอยู่ได้สัตว์เหยียดแม่งมึงออกมาพูดว่าตำรวจทำหน้าที่ทำหน้าที่เหี้ยอะไร ทำหน้าที่ไปเย็ดแม่มึงไหลควายตำรวจทำหน้าที่อะไร ตำรวจไม่ได้ทำหน้าที่เหี้ยอะไรเลย ตำรวจไม่ได้ทำหน้าที่เหี้ยอะไรเลย มึงบอกว่าตำรวจทำหน้าที่สัตว์เหยียดแม่งไอ้ไทยเรซิ่งเนี่ยหัวทองเนี่ย มันเป็นตัวจริงแล้วมันบล็อกกูทำไมวะ กูถามหน่อยว่ามึงอ่ะบล็อกกูทำไม เพราะกูมีข้อความของมึงไง มึงกลัวกูจะเปิดให้ทุกคนดูกูทุกคนฟังว่ามึงส่งไวเสียงหากูอะไรเหี้ยอะไรเลย ไอ้ควายเอ้ย กูเป็นลูกผู้ชายจริงและกูจะทำจริงนะ กูจะบอกให้ ก็บอกนี่ไม่มีอะไรไม่เป็นไร ช็อตหนึ่งแดกบ้าสัตว์ แดกบ้าควายเอ้ยช็อตหนึ่งแดกบ้าเหี้ย ช็อตหนึ่งแดกบ้าเหี้ยมึงอะแดกไหมสัตว์ ฮะมึงอะแดกไหมควาย กูเป็นตัวจริงและกูจะทำจริง กูไม่กลัวเหี้ยกูไม่กลัวเหี้ยอะไรเลย กูจะบอกให้นะเว้ยกูจะบอกให้นะเว้ย ว่ากูไม่ได้กลัวเหี้ยอะไรเลย ไอ้คนที่สอง ไอ้เหี้ยบุ๋มปนัดดา ไอ้สัตว์ เย็ดแม่งควาย แดกเงินกู 500,000 บาท แดกเงินกู 500,000 บาท แดกเงินกู 500,000 บาท เงินกูอยู่ไหน ไอ้ควาย กูให้ไปช่วยเด็กกำพร้า แดกเงินกู 500,000 กูให้เอาไปช่วยเด็กกำพร้า ไอ้เหี้ย แดกเงินกูเฉยๆ เงินกูอยู่ไหนวะ ฮะ ไอ้เหี้ยเบนซ์เรซซิ่งที่มึงเอารถกู เอารถกูไปชนคนตาย ไอ้ควาย แล้วมึงทำอะไร มึงอะทำอะไร มึงอะทำอะไร บอกกูมาดิ ช่วยตอบกูมาดิ ไอ้เหี้ย พวกมึงคิดว่ากูเนี่ยไม่ทำจริงเหรอไอ้เหี้ย ฮะ กูไม่ทำจริงเหรอไอ้ควาย ฮะ พวกมึงอะ พวกมึงเหมือนตำรวจไอ้เหี้ยเนี่ย กูจะยิงตำรวจพวกนี้ กูจะยิงตำรวจพวกนี้ ที่ไปช่วยพวกมึง ให้คดีนี้หายไป ไอ้สัตว์ ตำรวจนี่เหี้ย ตำรวจทำเหี้ยอะไรวะ ทำเหี้ยอะไรตำรวจ ฮะ กูบอกว่าพวกมันขายยาเสพติด แล้วตำรวจเหี้ยอะไร ตำรวจทำเหี้ยอะไร ไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย ไอ้ควาย ตำรวจก็เย็ดแม่งไอ้เหี้ย ตำรวจเนี่ย ตำรวจทำเหี้ยอะไรเลย ฮะ ตำรวจทำเหี้ยอะไรเลย ฮะ ตำรวจทำเหี้ยอะไรเลย กูมีหลายปืน มีหลายกระบอก ไอ้ควาย กูมีเยอะ กูจะยิงพวกมึงที่มาทำอย่างนี้ เป็นจังร้ายของประเทศไทย ไอ้เหี้ย เป็นจังร้ายของประเทศไทย ไอ้เหี้ย ฮะ พวกมึงคิดว่ากูจะทำไม่ได้เหรอไอ้สัตว์ ฮะ พวกมึงคิดว่ากูจะทำไม่ได้เหรอไอ้สัตว์ ฮะ กูไม่กลัวไอ้ควายเอ้ย ฝากแชร์ถึงบุ๋มปนัดดา ที่แดกเงินกูไป 500,000 กูจะเอามานะ กูจะไปเอาคืน บอกไอ้เหี้ยหัวทอง ไปหลบหนีจากตำรวจได้ก็โอเค มึงก็โอเค แต่กูเนี่ยกำลังจะตามหามึงอยู่ ทุกวันเนี้ยกูหาตัวเจอเนี่ย มึงอ่ะ มึงเป็นตัวลูกผู้ชายจริงๆเหรอวะ มึงเป็นตัวลูกผู้ชายจริงๆ อ่ะ ทำไมมึงไม่ให้กูดูวะ ว่ามึงเป็นตัวลูกผู้ชายจริงๆ อะ ฮะ กูมีปืน มีจริง AK-47 ของกูเนี่ย กูมี กูจริง กูมีจริง มีจริงมีจริงไอ้ควายเอามา ทำให้กูรู้ ทำให้กูเห็นนะนิดนึง ปืนที่อยู่ในห้องมึงอะ ปืนที่อยู่ในห้องมึงเป็นปืนของมึงเองที่ตำรวจบอกว่าไม่ใช่ของมึง ที่ตำรวจบอกว่าไม่ใช่ของมึงเป็นของมึงเองไอ้ควาย มึงบอกว่าไม่ใช่ของมึง มาพูดมาเข้ามาดิสัตว์ มาตอบกูดิควาย ที่มึงบอกว่าไม่ใช่ของมึงเป็นของพ่อ ไอ้เหี้ยเป็นของมึงไอ้ควายเอ้ย อันเนี้ยตัวจริงไอ้เหี้ยกูเนี่ยตัวจริงไอ้สัตว์ กูเนี่ยเป็นตัวจริง ที่มันบอกว่ามึงบอกว่ามันไม่ใช่ของมึง แล้วของใครวะไอ้ควายมาตอบกูดิของใคร ฮะของใครไม่ใช่ของมึงของใคร มีตั้งกี่กระบอก 4 ถึง 5ที่ไม่มีเอกสารไม่มีทะเบียนแล้วตำรวจทำเหี้ยอะไรตำรวจทำเหี้ยอะไรแดกเงิน ตำรวจทำเหี้ยอะไรแดกเงินควายตำรวจแดกเงินเนี่ยสัตว์ กูเนี่ยยิงกูเนี่ยยิงไอ้ควายเอ้ย ตำรวจเนี่ยแดกเงินตำรวจก็โดนยิงกูจะยิงตำรวจ ทั้งปปสปปสตำรวจตมกูจะยิงกูจะยิงแต่ละคน มายุ่งกับผิดคนแล้วกูไม่ได้ขายถั่วไม่ได้ขายโรตีกูไม่ใช่บังพ่อมึง ไปขอแม่มึงไปขอถั่วแม่มึงไปขอโรตีแม่มึงไงสัตว์ ไปบอกตำรวจ ไปบอกตำรวจ ว่าผิดคุณมายุ่งกับผิดคนไอ้เหี้ยมายุ่งกับผิดคน มายุ่งกับผิดคนไอ้เหี้ย มายุ่งกับผิดคนไอ้ควาย มันเป็นตัวจริงมันไม่ออกมาวะฮะ มันเป็นตัวจริงทำไมมันไม่ออกมาวะ ฮะทำไมไม่ออกมา ออกมาจะได้กูรู้ จะได้กูเห็น ไอ้เหี้ยนี่ไปหลบหนีใต้หีแม่มาไงสัตว์ฮะไปหลบหนีใต้หีแม่มาไงสัตว์ ฮะ ขายยาเสพติดมีเงินมากมายรวยเยอะขนาดนี้ไอ้เหี้ย กูจะเปิดเผย กูจะเปิดเผย ตอนเนี้ยกูจะเปิดเผยให้ทุกคนรู้ในวิดีโอต่อไปเนี่ยกูจะให้ทุกคนเห็นว่าใครเป็นสายของตำรวจ แล้วกูจะให้เห็นว่าใครเป็นทำงานให้ตำรวจแล้วกูจะให้เห็นว่าตำรวจคนไหนที่แดกเงินแล้วก็ปล่อยมันให้ไป กูจะให้ทุกอย่างเห็นเลยกูจะเปิดให้ดูเลยเหี้ย กูจะให้ดูเลยคนที่เป็นสายให้เป็นเด็กของเบนดิซิ่งทำงานที่ร้านมั่ง ทำงานที่ร้านมึน แล้วทำงานแล้วเป็น คนที่ขี่รถ BMW 2015 S1000 คันสีแดง คันสีแดงถั่ว20 บาทเอาไหมเอาไหมถั่ว20 บาทเหย็ดเม่งควาย ถั่ว20 บาทเอาไหมควายกลับมาดิเฮียควายเอ้ย มึงจะอยากได้ถั่ว20 บาทเหรอฮะ มึงจะเอาปะ มึงจะเอาปะ ควายเอาปะไอ้เฮีย หีแม่มึงสัตว์ กูบอกแล้ว ว่าพอ ที่ไปหลอกคนอื่นพอแล้ว พวกมันไปหลอกลวงคนไทยทุกคนแล้วอ้างว่ากูเป็นไปหลอกหลายเฮีย ตอนที่กูจะแจกรถกูตั้งใจจะแจกแล้วพวกมันเข้ามา พวกมันเข้ามาพวกมันเข้ามา พวกมึงเข้ามามาบอกกูมาสอนกูว่าอย่าทำเลย เอาไปแจกให้ลูกน้องตัวเองดีกว่ากูบอกว่ากูไม่เอา แล้วพวกมึงทำเหี้ยอะไร พวกมึงไปเอาหน้าหมา แล้วพวกมึงบอกว่ากูต้องแจกให้พวกนี้ ใครจะแดกโรตีไหมแดกนี่ก่อนไหมแดกนี่ก่อนไหมเหี้ย ฮะ อะไร ฮะพวกมึง อะไรของพวกมึง ฮะ เอาอย่างนี้ดีกว่า เอาอย่างนี้ดีกว่า นะ เอาง่ายๆสรุปเลย คนที่โดนจับเมื่อ2 วันที่แล้วอ่ะ กูรู้ เกี่ยวกับมันทุกอย่าง มันเป็นใครมันอาศัยบ้านอยู่ไหนมันโอนบัญชีของใครมันเอามาบัญชีของใครอะไรยังไงบ้างกูรู้หมดเลย กูรู้หมดเลย แล้วกูรู้ว่ามันเป็นสายตำรวจ กูรู้ว่ามันเป็นสายตำรวจกู รู้หมดกูรู้หมดว่าเฮียนี่เป็นสายตำรวจไอ้สัตว์ กูรู้ว่ามันเป็นสายตำรวจ Fuck you. Stop fake everything. แม่มึงอะ fake ไอ้เฮีย แม่มึงไง fake ไอ้ควาย วิษณุไอ้ควายไอ้วิษณุก็เป็นพวกขายยาเสพติดเดียวกัน เป็นคนส่งยากัน ขายยาเอาเงินเยอะแล้วก็เอาเงินไปทำอะไรไปซื้อซุปเปอร์คาร์ไปซื้อ รถมอเตอร์ไซค์อะไรเยอะแยะเยอะแยะก็ว่าไปไอ้เหี้ย ไปซื้ออะไรเยอะแยะว่าไปไอ้ควาย พวกมึงเนี่ยอยู่ใต้สถาบันนี่อยู่ได้ไงวะกูไม่รู้เลยกูงงทุกคนเนี่ยกูงงว่าอยู่ได้ไงกูงง พวกมึงเนี่ยอยู่ได้ไงกูงง พวกมึงไปอยู่ใต้สถาบันอยู่ใต้อำนาจของพวกเหี้ยเหี้ยตำรวจอย่างนี้เหี้ยกฎหมายอย่างเนี้ยอยู่ได้ไง ทุกวันเนี้ยไอ้ผู้เหี้ยตำรวจเนี่ยหลอกตาหลอกหน้าของประชาชนมาอยู่ได้เหี้ยตั้งด่านก็ตั้งมั่วจับก็จับมั่ว เขียนใบสั่งก็ใบสั่งก็มั่วเหี้ย ทุกอย่างก็เป็นมั่วหมด แล้วประชาชนไทยก็สงสารนะ พวกมันก็ทำอะไรไม่ได้ พวกมันก็น่าสงสารเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่กล้ายุ่งกับตำรวจกลัวจะโดนยิงไม่ต้องกลัวกูจะยิงพวกมันตำรวจเองไอ้เหี้ย กูจะยิงพวกมันเองไอ้เหี้ย กูจะยิงพวกปวสปปสอะไรก็ตามว่าไปแต่ตอนแรกกูจะเอาพวกที่กูเขียนชื่อไว้กูจะเอาพวกนี้ก่อน กูจะยิงพวกนี้ก่อนเดี๋ยวค่อยกูจะกลับมาหาที่ตำรวจเหี้ยเนี่ยปปสปปสเหี้ยเนี่ยตมเหี้ยเนี่ยกูจะกลับมา แล้วกูจะเปิดเผยของแต่ละคนเลย กูจะเปิดเผยแต่ละคน แต่ละคนที่ทำอะไรไว้ กูจะทำ กูพูดจริงแล้วกูทำจริง กูบอกเลยว่ากูพูดจริงแล้วกูจะทำจริงกูพูดจริงแล้วกูจะทำจริง พวกมึงอย่าหนีกูจะตามหาพวกมึง แล้วกูจะเจอแน่นอน ดอควาย อย่าอันเนี้ยดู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  กูจะตามหานะ แล้วอย่าหนีนะกูจะตามหา กูจะตามหานะอย่าหนี อย่าหนี นะอย่าหนีควายอย่าหนี อย่าหนี นะ อย่าหนี อยากขายยาใช่ไหมไปขายยา คิดว่าขายยาได้เงินเก่งใช่ไหมได้เงินดีใช่ไหมไปขายยา ประเทศไทยได้เงินแต่แค่ขายยาพวกมึงได้เงินแค่ขายยา พวกประชาชนทั่วไปเนี่ยแย่หมดแล้ว ไม่มีเงินจะแดกอยู่แล้ว ฮะ ไม่มีเงินจะคนอื่นนะไม่มีเงินจะแดกอยู่แล้วแล้วพวกมึงทำอะไรอยู่นี่ ไปขายยาเสพติดแล้วเอาเงินยัดเข้าไปใน หีแม่มึงไง ฮะพวกมึงทำอะไรอยู่ พวกมึงอะทำอะไรอยู่ เอาเงินยัดเข้าไปในหีแม่พวกมึงไง ขายยาเสพติดแล้วก็เอายัดตำรวจยัดเงินให้ตำรวจด้วยตำรวจเหี้ยนี่เอาตังค์แล้วก็ทำคดีเป็นแบบ งงไปหมดเลยไอ้เหี้ย ทำคดีแบบคดีงงไปหมดไอ้เหี้ย พวกมึงทำอะไร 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 กูหมั่นไส้กูหมั่นไส้กูเจอตัวจริงตอนเนี้ยกูจะยิงนะ พวกมึงตัวจริงออกมาให้กูดูโชว์ดิโชว์ดิกูเห็นหน่อยโชว์ดิโชว์เนี่ยกูเห็นหน่อย โชว์ดิควาย เย็ดแม่งสัตว์ พวกมึงไม่ใช่ตัวจริงตัวปลอม ไอ้ยาควาย ควาย กูจะบอกนะ ว่ากูจะบอกนะ อะไรฮะอะไร อะไร พวกกลุ่มมีเฮก็ขายยา พวกที่เป็นเด็กของเขาที่ส่งยาต่อเนี่ยพวกก็หมั่นไส้เข้ามาพูดไง เข้ามาพูดไงไอ้เหี้ย กูบอกแล้ว แล้วกูจะบอกเลยตอนเนี้ย ว่ากู จะไม่อยู่เฉยๆถึงกูได้เงินของกูคืน 500,000 จากไอ้บุ๋มพนดา แล้วก็ 700,000 จากไอ้เบนเฮียเบนเรซิ่งที่มันเอาเงินของกูไปซื้อรถ BM ที่เป็นเฮียอะไรไม่มีเอกสารอะไรเลยเอามาให้กูขายให้กูกูจะเอาเงินแค่นั้น แล้วกูจะเอาเงินจากไอ้เฮียบุ๋มพนดาที่กูไปช่วยเหลือเด็กกำพร้าแล้วมัน กินแดกเงินไปกูจะเอา 500,000 นั้นกูจะเอา 700,000 จากไอ้เฮียเนี่ยแล้วกูจะบอกตำรวจนะว่าทำตัวให้ดีๆสงสารในประชาชนด้วยเฮียเนี่ยพวกมันเนี่ยแดกเงินอย่างเดียวแค่นั้นสนใจแต่แดกเงินไม่เห็นสนใจทำเฮียอะไรเลย ไม่เห็นพวกมึงไปสนใจเฮียอะไรเลยไม่สงสารประชาชนเหรอ คนที่ไม่มีอาศัยบ้านอยู่ไม่สงสารพวกมันเลยเนี่ย ไม่สงสารเขาสักนิดนึงเลยเหรอ เฮ้ยไม่สงสารเขาสักนิดนึงเหรอ ว่าเขาไม่มีเงินจะแดกอยู่แล้วเขียนใบสั่งทำเฮียอะไรของพวกมึง ตอนที่กูอยู่ในห้องขังเนี่ยกูเห็นถึงตี 2ตี 3ก็ยังมีมาคนที่นายประกันทำเฮียอะไรตอนตี 3เปิดศาลเฮียอะไรตอนตี 3เนี่ยศาลไหนที่เปิดตี 3วะเอ๊ะศาลไหนที่เปิดตี 3วะ กูอยากรู้จริงๆศาลไหนที่เปิดตี 3วะ เอาบอกกูมาดิ บอกกูมาศาลไหนที่เปิดตี 3อ่ะบอกกูมาแบตอะไรวะ อะไรของแบตนี่หมดละ เย็ดเข้าไป เย็ดเคเฮีย ศาลไหนที่เปิดทิ้งตี 3เหี้ยวันอาทิตย์ไหนที่ศาลเปิดเหี้ยอะไร ฮะศาลไหนที่เปิดทิ้งตี 3เหี้ย พวกเมือง กูเอาลงรูปกูลงรูปตัวจริง เอารูปนั้นน่ะรูปนั้นที่กูเอาลง อยู่ในห้องโรงแรมเดอะคีที่สุราษฎร์ธานีที่กูอยู่ แล้วปืนสี่กระบอกก็อยู่กับกูตัวจริงเป็นปืนจริงอยู่ในห้องกูจริงอีเหี้ย ควาย ไอ้เหี้ยนี่มันขายให้กู ไอ้เหี้ยเป็นเรซิ่งเนี่ยมันขายให้กู มันน่ะเป็นคนขายให้กู แล้วตำรวจทำเหี้ยอะไร ตำรวจทำเหี้ยอะไรออกข่าวออกหน้าออกตาว่าเป็นผัวหงดาราแล้วไม่ต้องทำเหี้ยอะไรเลยกับมันเลยเหรอเนี่ยไอ้สัตว์ ตำรวจทำเหี้ยอะไรไม่เห็นทำเหี้ยอะไรเลยวาย หัวโดตำรวจเย็ดแม่ง ตำรวจอีเหี้ย ตัว อีเหี้ยตำรวจเนี่ยอีเหี้ย กูบอกเลย ตำรวจคนไหนที่ไปทำอะไรทำผิดอะไรกับประชาชนเนี่ย กูจะไปยิง กูจะไปยิง นะกูจะไปยิง ตำรวจคนไหนที่ไปทำอะไรกับประชาชนกูจะไปยิง สงสารประชาชนเถอะ สงสารเขาเถอะ เขาทำงานถึงเช้า ตื่นมาตีสี่ตีสี่ตีสามเนี่ยออกมาขายของ ได้เงิน ออกมาขายของอ่ะได้เงิน แล้ว ตอนที่เขาต้องกลับไปก่อนที่เขาต้องกลับไปเขาต้องเอาเงินที่เขาได้วันละ200 300 บาทเนี่ยเขาต้องไอ้พวกมึงเลยเนี่ยไอ้ควาย ตั้งด่านก็ตั้งด่านให้ดีๆตั้งด่านก็เหี้ย ไอ้เหี้ยเนี่ยไทยเลซิ่งเนี่ยมันทำอะไร ไทยเรซิ่งเนี่ยมันทำอะไรนะมันทำอะไร มันทำเหี้ยอะไร มันแค่ทำลายวิดีโอสดแล้วเดินออกไปนี่ไปนู่นพวกมึงรู้ไหมว่ามันทำอะไรอยู่มันขายยา ไอ้เฮียนี่ขายยามันออกประจานกูว่ากูเป็นคนอันตรายตัวอันตรายเลยเหรอแล้วมันประจานว่ากูไม่ใช่เป็นคนขายยาเหรอไอ้เฮีย มึงเนี่ยเป็นคนขายยาไอ้ควาย แล้วหลอกตาเนี่ยหลอกตาไปทำลายวิดีโอกับพวกซุปเปอร์กาซุปเปอร์กาอะไรของมึง ไปทำแล้วมึงไปขายยาไอ้เฮีย กูเนี่ยเป็นตัวจริงไอ้ควายนี่เสือเห็นไหมกูเนี่ยเป็นตัวจริงแล้วกูพูดจริงกูทำจริง กูพูดจริงกูทำจริง กูไม่ขออะไรมาก กูไม่ขออะไรมาก กูจะเลิกยุ่งกับพวกมึงแค่นี้กูจะขอแค่นี้ แล้วตำรวจไทยประชาชนไทยก็ฟังด้วยตำรวจไทยรัฐบาลไทยให้กูได้แค่นี้กูก็โอเค กูแค่ขอเงินคืนของกู500,000 บาทจากผมพนดาขอเงินคืนจาก ไอ้เหี้ยเบนลิซิ่ง700,000ของกูแค่นั้นสองอย่างแล้วอีกส่วนกูขอจากตำรวจ